แต่ว่ากล้องเนี่ยคือไม่ต้องเลย เนี่ยยกขึ้นมาก็คือมันก็จะโฟกัสของเลย เอาลงมามันก็โฟกัสหน้าเราเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันแบบพักหน้าอยู่บ้าน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกบสงกบสิวอะไร สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรจะมาทำคลิป one day with me นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่อยู่บ้าน แพรก็จะมาเปิดเคล็ดลับให้ดูว่าเวลาแพรทำงานอยู่บ้าน เวลาถ่ายคลิป เวลาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย แพรใช้อะไร แพรทำยังไงบ้าง มามืดเลย นับ ตอนนี้แพรก็มานั่งกินข้าวนะคะ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน แต่ว่าหิวก็เลยจะกินข้าวก่อน อันนี้แพรก็สั่งเฝอมากิน กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแพรกำลังจะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันละ เพราะว่านี่บ่ายสองแล้ว ยังไม่ได้เริ่มงานเลยเลย เดี๋ยวก่อนไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันน่ะ เดี๋ยวแพรจะเช็ดหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยไปล้างหน้า นี่ Corine De Farme Bio Organic Micellar Water นะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเช็ดเครื่องสำอาง แต่ว่าตอนเช้าอ่ะแพรก็จะมาเช็ดหน้าก่อนล้างหน้ารอบนึงก่อน ตัวนี้เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนผิวบอบบางแพ้ง่ายมากๆ ปกติอ่ะแพรจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ผิวก็จะบอบบางเป็นพิเศษ เพราะว่าแพรก็แบบมีการไปกดทรงกดสิวอะไรต่างๆมา มันก็จะทำให้ผิวอ่ะบอบบางเป็นพิเศษ แล้วคือวันนี้ก็เป็นวันที่แบบอยู่บ้านธรรมดาเป็นการแบบพักหน้าของแพรที่จะไม่ต้องแต่งหน้า ก็เลยแบบเอาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเป็นออร์แกนิกมาใช้นะคะ <coughs> วิธีใช้นะคะ ก็คือเอามาเหยาะในสำลีแบบชุ่มๆเลย เหยาะให้ทั่วๆชุ่มๆเลย แล้วก็เอามาเช็ดที่ผิวหน้าเบาๆหนึ่งที ก็เช็ดหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออยากจะบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ real organic เพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างสารสกัดทุกอย่างที่อยู่ในขวดเนี้ยคือมาจาก organic farm ล้วนๆ แล้วก็ไม่มีใส่พวกสารที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่างๆอ่ะแบบไม่มีเลยอะเอาง่ายๆว่าทั้งขวดเนี้ยก็คือแบบออร์แกนิกล้วนๆ ธรรมชาติล้วนๆ แล้วเวลาใช้อ่ะแพรแบบโคตรมั่นใจได้เลยว่าใช้แล้วมันจะไม่แพ้ แล้วมันก็ไม่แพ้จริงๆ เพราะตัวเนี้ยเขาได้รับการรับรองจาก EcoCert ประเทศฝรั่งเศส บองชูเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปแพรก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแล้ว แต่ตอนล้างหน้าแพรก็จะใช้โฟมล้างหน้าของน้องเขาเหมือนกันนะคะ โฟมน้องเขาอะนิ่มมาก ที่บอกว่านิ่มนี่คือนิ่มจริงๆ นิ่มแบบมากแบบมากอะ สำหรับวันอยู่บ้านของแพรก็จะมีอันนี้ ต่อไปนะคะ แพรก็จะบำรุงใต้ตา อันนี้ก็คือเป็นกระปุกที่สองของแพรแล้ว นี่ อันนี้คือหลอดที่สองของแพรแล้ว หลังจากใช้หลอดแรกหมด มันดีมากจริงๆ ครีมกันแดดอันเนี้ย ต่อไปนะคะ เอ่อ ครีมกันแดดเริ่มซึมและก็ทาแป้งนี่ ของ Maria Natural Beauty วันนี้แพรก็จะไม่ได้เอาพวกคอนซีลเลอร์อะไรมากลบ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแบบพักหน้าอยู่บ้าน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกลบสองกลบสิวอะไร อยากทา blush on ด้วยอ่ะ เดี๋ยวใช้สีของมาเรียอีกเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็มาถึงเวลาที่แพรจะมาแชร์ให้ทุกคนดูว่าเวลาแพรทำ YouTube อะไรทั้งหมดอย่างเงี้ย ใช้อะไรถ่าย แพรตัดต่ออะไรยังไงนะคะ กล้องที่แพรใช้อยู่ตัวนี้นะคะ ก็คือถ่ายอยู่ตอนนี้เลย เป็นกล้องตัวหลักที่แพรใช้เลย ก็คือ SONY ซี วี วัน นะคะ ตัวเนี้ยจะบอกว่าดีมาก มันชัดแบบสามารถถ่ายแบบ โฟร์ เค ได้เลย แล้วก็มันมีโหมดแบบเหมาะสำหรับคนที่เอามาถ่ายวิดีโอรีวิวโดยเฉพาะ คือยูทูบเบอร์หรือว่า beauty blogger อะไรเงี้ย จะต้องแบบเอามือบังใช่ไหม เพื่อให้ของมันชัด ไม่งั้นมันจะไม่โฟกัสสักที แต่ว่ากล้องเนี้ยคือไม่ต้องเลย เนี่ยยกขึ้นมาก็คือมันก็จะโฟกัสของเลย เอาลงมามันก็โฟกัสหน้าเราเลย มันเร็วมาก ส่วนราคาจำไม่ได้แล้วอะหมื่นสองหมื่นหรือสามหมื่นประมาณนั้น และอีกอย่างหนึ่งโหมดผิวเนียนหน้าเนียนซึ่งปรับได้สามระดับนะคะ แต่ว่าเวลาถ่ายคลิปพวกแต่งหน้าหรือว่ารีวิวรองพื้นหรือว่าแบบสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายแล้วแบบต้องการให้เห็นรอยสิวหรือว่าหลุมสิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลารีวิวสกินแคร์แพรจะไม่ได้ใช้โหมดหน้าเนียนเลยก็จะใช้แบบปกติเลย ต่อไปนะคะกล้องตัวที่สอง Sony เอ ห หกพันสี่ร้อย นะคะ อันเนี้ยก็เป็นแบบ mirrorless ที่สามารถ flip จอดูหน้าตัวเองเวลาถ่ายได้ แพรเอาไว้ทั้งถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอที่เป็นแบบละลายหลังอะ่ะคือก็จะมีคนคอมเมนต์ถามว่าใช้กล้องอะไรก็คือใช้กล้องตัวนี้ แต่ว่าจะใช้เลนส์อีกอันนึง คือเวลาแพรถ่ายอะ่ะแพรก็จะ ตั้งกล้องถ่ายตัวเองอะไรประมาณนี้ ขาตั้งแพรก็จะมีขาตั้งอยู่ตัวหนึ่งก็คืออันนี้ ต่อไปนะคะก็มาในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอที่ผ่านมาของแพรส่วนใหญ่แล้วแพรจะใช้โปรแกรม Wondershare Filmora โปรแกรมนั้นน่ะเป็นโปรแกรมตัดต่อที่เหมาะกับมือใหม่ เหมาะกับแบบคนที่เริ่มต้นในการตัดต่อ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันมันเป็นสำเร็จรูปมาให้เราแล้วอะส่วนปัจจุบันนี้ก็คือแพรเพิ่งซื้อ MacBook Pro มาใหม่ ตัวนี้ โปรแกรมตัดต่อที่แพรใช้ตอนนี้ก็จะเป็นโปรแกรม ADOBE PREMIER PRO นะคะ ก็จะเป็นการขยับ skill อีกขั้นของการตัดต่อขึ้นมา อย่างวันนี้นะคะ แพรจะตัดต่อคลิปย้อมผม คือเวลาตัดต่ออ่ะ แพรจะเอา footage มาเรียงกันก่อน ต่อไปแพรก็จะมาแบบใส่พวกเสียงตุ้งติ้งติ้งต่องติ้งต่อง อันนี้คือเสียงพวกเนี้ยแพรก็โหลดแบบฟรีๆมาจากใน YouTube เลยนะคะ กับอีกอันนึงก็คือแพรจะใช้ของ Epidemic Sound Epidemic Sound เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นคลังเพลงที่เราสามารถเข้าไปโหลดเพลง โหลดเสียงเอฟเฟกต์อะไรได้ แล้วมันแบบถูกลิขสิทธิ์ก็คือจ่ายเงินให้เขาไป จริงๆอ่ะใน YouTube ก็คือเขามีเพลงฟรีให้โหลด ทุกคนก็ไปสามารถ search ใน YouTube อ่ะได้เลยว่า Music no copyright พวกนั้นอะเวลาเอามาลงอะแบบเพลงเรามันก็จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นตัวหนังสือดุกดิกดุกดิกอย่างคำว่า hello ตอนเริ่มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแพรวาดเอง แอปที่แพรใช้นะคะก็ชื่อแอป Procreate แพรจะเอาไปเออเอามาทำรูปปกทำตกแต่ง อืมต่อไปนะคะ เดี๋ยว แพรจะต้องไปอาบน้ำละ เดี๋ยวแพรก็จะใช้ ตัวนี้ นี่ก็คือ แผ่นที่หนึ่งของแพร แพรก็จะเช็ดจนกว่า สำลีมันจะไม่เหลือสีอะไรเลยนะคะ ให้มันสะอาดแบบ ออกไปให้หมดจริงๆ เรียบร้อย แผ่นที่หนึ่ง นี่แผ่นที่สองแผ่นที่ สามและนี่ก็คือแผ่นที่สี่ แต่ตอนล้างหน้าแพรก็จะใช้โฟมล้างหน้าตัวเดิมเลยก็คืออันนี้ของเขานะคะก็เป็นเป็นแบบช่วงนี้ที่แบบแพรใช้อะไรเงี้ย มาค่ะเมื่อกี้อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไดร์ผมอะไรหมดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาทาสกินแคร์ตอนก่อนนอนนะคะคือตอนนี้รู้สึกแบบผิวแบบมันนิ่มมากอะมันนิ่มเหมือนแบบ เพิ่งมาร์กหน้าเสร็จอะ นิ่มจริงๆตอนกลางคืนแพรก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดิมเลย บำรุงใต้ตาค่ะ Estée Lauder ก็บำรุงต่อ ตีหนึ่งห้าสิบสามตอนนี้ตัดต่อเสร็จแล้ว คือเป็นสิ่งที่ชอบมากในเวลาตัดต่อก็คือกดปุ่มนี้ อิ้ว นี่มาแล้วค่ะกำลัง export ไฟล์แล้ว แล้วคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย นอนแล้ว